สวัสดีครับ <coughs> พบกันนะครับกับสุภชาฟาร์มนะครับผม นะครับ วันนี้ก็บรรยากาศยามเย็นนะครับ นะ ก็วันนี้นะครับจะมีนะครับเรื่องของ เทคนิคนะครับในการใส่ปุ๋ยนะครับในรูปแบบระบบน้ำหยดนะครับ โดยการใช้นะครับโอเมล่านะครับที่ถูกต้องนะครับว่า ผมทำยังไงนะครับ อ่ะยินดีต้อนรับสมาชิกนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปลง ไลฟ์นี้ไว้ให้นะครับในกลุ่มนะครับเพื่อนๆนะครับก็จะได้ดูและศึกษากันเนาะ ว่าผมทำยังไงนะครับ อ่ะเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ อ่ะสวัสดีครับสมาชิกสวัสดีครับทุกท่านนะครับ โอเคครับผม ก็จะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการใส่ปุ๋ยนะครับว่า รูปแบบของผมนะ่ะคือคลิปที่ผ่านมาผมทำไปตั้งแต่เดือนสิงหานะครับนานแล้ว นะครับก็จะมาอัปเดตในการ ใส่ปุ๋ยนะครับในรูปแบบของสุภชานะครับว่าผมทำยังไงนะครับถ้าเป็นพริกเล็ก นะครับในช่วงอายุ15 วันนะครับ1 7 วันตั้งแต่7วันขึ้นไป ถึง15วันถึง35วันนะครับก็จะมีสูตรปุ๋ยสูตรนี้นะครับ นี่ <coughs> สิ่งที่เราจะต้องมีอันแรกนี่ นะครับนี่ตัวโอเมล่านะครับ ตัวนี้ก็เป็นยาผมเองครับ โอเมล่าหลายคนก็คงจะรู้จักแล้วเนาะสรรพคุณมันไม่ต้องพูดถึงครับ นะครับ ช่วยบำรุงนะครับบำรุงนะครับแล้วก็นำปุ๋ยเนี่ยคือจับรูปแบบปุ๋ยตะกอนดินเนี่ยคือจับธาตุอาหารออกไปให้ พืชนะครับได้มีการเจริญเติบโตอ่ะสวัสดีครับคุณพี่ โอเคทุกท่านก็เข้ามาดูนะครับเดี๋ยวผมจะไปลงไว้ให้เนาะ โอเคครับไม่เป็นไรสมาชิกน้อยไม่มีปัญหาครับเพราะว่าช่วงนี้ก็เข้าใจกันอยู่ว่าหลายๆคนคงทำงานบ้านนะ โอเคนะครับนี่ในโอมิล่าเนี่ยคือที่ผมใช้เนี่ยแป๊บหนึ่งนะ ผมถือโทรศัพท์มือเดียวครับแป๊บหนึ่งนะครับ ขออนุญาตนะ <coughs> โอมิล่าเนี่ยก่อนที่เราจะใช้นะครับ หลายคนต้องนี่เขย่าก่อน เขย่าก่อนนะ สวัสดีครับพี่โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะไปลงไว้ให้เขย่า นะครับ เขย่าเสร็จเรียบร้อยปุ๊บนี่ <coughs> ปุ๋ยที่ผมจะใช้เนี่ยนะครับนี่มันจะมีตัวนี้ เห็นไหม21 74นะครับของยาล่านะครับไม่ว่าจะเป็นพริกรุ่น7วันขึ้นไป นะครับจนถึงอายุ35วันผมจะใช้สูตรนี้ก่อน นะครับปุ๋ยของยาล่ามิล่านี่ ตัวที่ขาดไม่ได้คือนี่นะครับยูเรียนะครับ4600 4600เนี่ยผมจะใส่แค่1กิโล นะครับ1กิโลนะครับในอัตรา 2,500 ต้นนะครับหรือว่าในสเปค1ไร่นะครับผมจะปลูกอยู่ประมาณ 2,500 ถึง 2,800 นะครับแม็กซิมัมสุดนะครับ ในการปลูกผมจะใช้อยู่ประมาณ 3,000 ต้น นะครับผมก็จะใช้ปลูกอยู่ประมาณ 3,000 ต้นเนี่ย แล้วเนี่ยเราก็มาผสมเข้าไป นี่ปุ๋ย21 74ตัวนี้นะครับอัตรา5กิโลนะครับ5กิโลพอนะครับเพียงพอนี่ใส่เข้าไป เอายูเรียผสมเข้าไป นะครับผสมเข้าไปเสร็จปุ๊บ นะครับ พี่ๆเพื่อนๆไม่ต้องไป เครียดเลยนะไม่ต้องคิดเยอะนะครับคนครับเนี่ย ให้มันเข้ากันแบบนี้ เนี่ย นะครับ สมมติแปลงพริกเราอยู่อย่างนี้เนี่ย สมมติเป็นแบบนี้ นะครับก็พริกอายุประมาณ ไม่เกิน30วันอ่ะไม่เกิน35วันเนี่ยจะใส่ปุ๋ยสูตรเนี้ย เนี่ยคนเสร็จ ส่วนโอเมล่าเนี่ย <coughs> นะครับเนี่ยเขย่าก่อนนะครับก่อนจะใช้เนี่ย นะครับ500ซีซี เนี่ยมันจะมีแก๊สนิดนึงนะเพราะว่าผมตากแดดไว้เมื่อกี้นะครับเนี่ยใส่ไปเลย เดี๋ยวครึ่งยังแป๊บนึง โอเคเหลือไว้แค่นี้พอครับ นี่ เท่านี้เรียบร้อย นะครับแล้วทำไงต่อ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยปุ๋ยมันก็จะมีความชื้นอยู่ประมาณ 30-40% เห็นไหมเนี่ยคนนะครับคนแบบนี้เสร็จ ไอ้ลำดับที่2พอเราเตรียมปุ๋ยเรียบร้อยแบบนี้แล้วนะครับนี่ น้ำเปล่าๆเลยนะครับในอัตรานะครับนี่เห็นไหม อันนี้รูปแบบในการใช้นะถัง100ลิตรนะครับ นี่100ลิตร นะครับนี่ นะครับ100ลิตรก็ไม่ง่ายครับไม่ง่ายๆครับนี่ก็เอาเนี่ย ปุ๋ยเราเตรียมไว้ใส่เข้าไปเนี่ย นะครับพอใส่เสร็จ เห็นไหม เนี่ยครับไฮคิเลตทำงานปุ๊บ นี่ นะ ให้ดูกันเลยว่าชัดๆว่าผมทำกันยังไงนะครับแล้วก็คนก่อน นะครับคนไว้นะครับ คนสักแป๊บหนึ่งอ่ะ พอต่อมานะครับ <coughs> ก่อนที่เราจะเดินปุ๋ยทุกครั้งนะจำผมไว้เลยนะพี่ๆเพื่อนๆนะครับ เทคนิคอีกอย่างหนึ่งก่อนที่เราจะเดินปุ๋ยนะเทคนิคนะ ทวนสตาร์ทเครื่องให้อาจารย์หน่อย ก่อนที่เราจะเดินปุ๋ยปุ๊บ พี่ๆเพื่อนๆต้องมาเปิดระบบก่อน เพื่อที่จะให้น้ำมีความชื้น ในแปลงนะครับนี่คือในแปลงจริงนะครับ เราผสมปุ๋ยเรียบร้อยใช่ไหม นะครับผสมปุ๋ยเรียบร้อยเสร็จปุ๊บนี่ เราก็จะมาเปิดระบบน้ำ เปิดน้ำเลยหนูเปิดสตาร์ทเครื่องเลย เปิดน้ำเข้ามา ปุ๋ยใส่ถังไว้เรียบร้อยใช่ป่ะอีตานี้เราก็สตาร์ทเครื่องนะครับให้น้ำหยดทำงาน ส่วนผมจะใช้เครื่องเบนซินเพราะว่าไร่ผมมันอยู่ไกลนะครับ อ่ะเดี๋ยวรอให้น้ำเต็มระบบสักแป๊บนึงก่อน เนี่ยถ้าใครให้รูปแบบน้ำหยดก็พยายามดูผมไว้นะจะได้เข้าใจนะครับ ผสมน้ำเรียบร้อยปุ๊บ นี่ น้ำหยดก็ทำงานแล้วเนี่ย เห็นไหม เนี่ยน้ำหยดทำงานเนี่ย หยดติ๊ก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 ตรงนี้คือต้องให้มันมีความชื้น นะครับ ไอ้นี่มันต้นพริกนะเนี่ย ต้นพริกแปลงที่ผมรื้อไถไงเพราะว่ามันมีเม็ดพริกเก่าร่วงหล่นอยู่มันก็ขึ้นเนี่ยครับเต็มไปหมดเลยเนี่ย <laughs> โอเคพอมันได้ระบบนี้ปุ๊บน้ำมันหยดอย่างเงี้ยปุ๊บคุณให้มันมีความชื้นอยู่ในดินนะครับก่อนที่จะเปิดปุ๋ยมานะครับ 30% นะครับสิ่งสำคัญที่คุณจะต้องมีนะครับ เปิดน้ำไว้สักประมาณ10 นาทีนะครับคลิปนี้ไอ้ไลฟ์นี้จะยาวหน่อย นี่สิ่งที่คุณจะต้องมีนะครับ ในระบบ โอเค เมื่อกี้มันหลุดครับผมพี่โทษทีอ่ะดูกันต่อ สิ่งที่เราจะต้องมีนะเครื่องมันจะดังหน่อยนี่คุณมีเครื่องปุ๊บดูดน้ำขึ้นมาใช่ไหมแต่นี้ผมจะใช้ปั๊มแบบระบบเวนนะครับแบบ2 7เครื่อง 7.8 แรงม้า นะครับเป็นปั๊มเบนซินนี่ตัวนี้คือสำคัญมากนะครับคือขาดไม่ได้ เห็นไหมไส้กรองสแตนเนอร์นะครับ เดินเข้ามาท่อเมนเนี่ยเข้ามาที่แปลง โอเค อันนี้เข้าใจง่ายเลยนะครับยินดีนะครับสมาชิกทุกท่านนะครับ เดี๋ยวรอให้น้ำเต็มระบบสักแป๊บหนึ่งก่อน เนี่ยอย่างในถังอย่างเงี้ยแล้วก็คนไว้เนี่ยคนไว้ คนให้มันเนี่ยนะครับเนี่ยรูปแบบปุ๋ยมันก็จะเป็นแบบนี้ที่เราคนไว้เนี่ยเตรียมไว้ยังไม่ต้องเปิดปุ๋ยนะครับ ให้น้ำมันมีความชื้นเนี่ยพอดินมันเริ่มชื้น ในลักษณะนี้โอเคละ เปิดน้ำให้มันกินก่อนพืชอ่ะนะครับเพื่อที่จะกันไม่ให้มันช็อกหรือช็อกปุ๋ย นะครับเปิดน้ำให้มันกินเสร็จปุ๊บ พอได้เวลาแล้วแต่นี้หลายคนก็จะงงว่าผมเปิดปุ๋ยยังไง ผมใช้ระบบไหนบางคนก็ใช้อะไรนะระบบรูปแบบหัวน้ำเวนจูรี่อ่ะ แต่ผมไม่ได้ใช้หัวน้ำเวนจูรี่ผมต่อแบบนี้ เสียงมันดังหน่อยนะพี่เครื่องยนต์อ่ะ โอเคนี่ผมต่อแบบนี้ นี่ต่อแบบหน้าปั๊มอย่างนี้เลยครับ ต่อแบบหน้าปั๊มงี้เลยเนี่ยแล้วก็เปิดปุ๋ยปุ๊บ แล้วก็เปิดไปเลยเนี่ยเปิด โอเค นี่เปิดแล้วครับ เปิดแล้ว เนี่ยมันก็กระดูดอยู่เนี่ย ตอนนี้ปุ๋ยก็ดูดอยู่เนี่ย เห็นไหม น้ำลดลงอย่างรวดเร็วอันนี้คืออัตรา100 ลิตรนะครับปุ๋ย6 กิโลต่อ1ไร่ ตัว2577นะครับ5 กิโล ตัว4600 1 กิโลนะ เนี่ยเปิดไปนะครับ นี่
นี่กลับมาทำ
เห็นไหม ยุบลงแล้วยุบลงแล้วอันนี้คือปุ๋ยกำลังไป เปิดให้มันกินนะครับเปิดไปนะครับ แล้วก็ไปเช็คอีกทีหนึ่ง เปิดไว้อย่างนี้ ไปเช็คที่ต้นสายเลย นู่นท้ายไร่อยู่ตรงไหนต้องเดินไปดูนะครับ อันนี้คือน้ำปุ๋ยเริ่มเข้ามาแล้วในแปลงเราเนี่ย นะ น้ำปุ๋ยมันเริ่มเข้ามาแล้ว นี่แล้วก็มาเช็คนะครับ <coughs> เนี่ยเช็ค เห็นไหม มาเช็คดู ถ้าปุ๋ยมันหยดแล้วเนี่ย คือสังเกตง่ายๆ เนี่ยสีปุ๋ยมันจะมีสีของปุ๋ยเนี่ยนะ อันนี้คือพืชไม่ต้องกลัวมันช็อกนะคือเราให้น้ำไปก่อนแล้วนะครับ <coughs> ข้อสำคัญคือเทคนิคนะครับทำให้พืชให้ปุ๋ยหน้าร้อนเนี่ยคือคุณต้องรู้เลยนะครับสำคัญนะครับ นะ นี่มาเช็คปุ๋ยท้ายไร่ครับ ก็เช็คนะครับ ว่ามันออกสม่ำเสมอดีไหม นี่ก็คือมาดูอันสุดท้ายที่ว่าเราทำ ไอตัวหัวที่ว่าอุดไว้นี่ แบบนี้ <coughs> นะครับดูง่ายๆเนี่ยต้องมีกรองนะพี่ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านต้องมีกรองนะครับกรองสแตนเนอร์นะครับมีความสำคัญนะครับถ้าคุณไม่มีกรองเนี่ยถือว่าในระบบน้ำหยดเนี่ยให้ปุ๋ยไม่เกิน2เที่ยวตัน นะครับถ้าตันแล้วจะเกิดปัญหาทันที นะครับมีปัญหาเลยนะครับถ้าตันเนี่ย ปวดหัวนะครับต้องมาไล่เคาะเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการแก้ท่อน้ำหยดว่าเวลาน้ำหยดมันตันคุณทำไง <coughs> เนาะในโอกาสหน้า เดี๋ยวนี้ดูการให้ปุ๋ยก่อนนะครับให้เต็มที่เลยนะครับ นะ คุณไม่ต้องไปคิดเยอะนะว่ามันจะยุ่งหรือเรื่องมากอะไรเงี้ย นี่ ปั๊มก็ทำงานปุ๋ยก็จะเริ่มจะหมดถังแล้วเนี่ยเห็นไหม ให้ไว้นะครับคนไป โอเมล่า500 ซีซี โอเมล่าเนี่ยมันเก่งในเรื่องของรากเน่าโคนเน่าด้วยนะครับ นี่ นะครับ ปล่อยให้หมดไปเลยนะครับ100 ลิตร นะ100 ลิตรปล่อยให้หมดไปเลย นะครับมันก็จะดูดเนี่ยดูดจูดเลยนะ จะให้ดูนะครับ พยายามอย่าไปยกหัวมันขึ้นนะไอตัวเวลาเราให้เนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะทำให้ระบบน้ำขาดตอนนะ เดี๋ยวมันจะดูดไม่ขึ้นนะครับ เนี่ยก็ให้ไปนะครับแบบนี้ นี่น้ำก็วิ่งเข้าท่อไปมันก็ไปกับระบบน้ำหยด นะครับ ก็ไปเรื่อยๆนะครับ คือตัวผมอะผมจะไม่ทำเยอะหรอก ไม่ค่อยทำแบบเยอะมากเพราะว่าบางทีมัน เรา control เกี่ยวกับเรื่องของการให้ปุ๋ยให้น้ำมันค่อนข้างลำบากนะครับ เพราะว่าบางทีเรามีเพื่อนที่ทำด้วยกันเงี้ย2 คน 3 คนเงี้ยยังโอเค คนหนึ่งอยู่หัวไร่ อีกคนหนึ่งอยู่ท้ายไร่โอเคมันยังให้สัญญาณกันได้ว่าน้ำออกไม่ออกอะไรเงี้ยถ้าคนทำในระบบ คือปัญหาที่ผมไม่ทำคุมพยาง นะครับคือเพราะอะไรเพราะผมจะไม่เห็นน้ำหยดเวลามันออกอ่ะ มันจะไม่เห็นมันจะเห็นน้อยนะครับเวลามันมีปัญหาเนี่ยแต่ปัญหาที่เราทำในเรื่องของไม่คุมพยางมันก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องของหญ้าเนาะ นะครับหญ้ามันจะเยอะไอ้เรื่องหญ้าเยอะเนี่ยมันไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ นะครับเพราะว่าหลายๆคนเขาบอกว่าหญ้ามันแย่งอาหารพริก สะสมแมลงสะสมอะไรสำหรับผมมันอยู่ที่วิธีการเดินยานะครับ เนี่ยหญ้ารกๆอย่างเงี้ยไอในแปลงผมเนี่ยสมมติเนี่ยหญ้ารกๆเนี่ย เห็นไหม มันไม่มีปัญหานะครับ เดี๋ยวเราก็ให้คนมาดายเอา นะเพราะว่าผมจะไม่ใช้พวก ยาฆ่าหญ้าพวกอะไรเงี้ยผมจะไม่ใช้เลย นะครับเพราะว่ามันเป็นปัญหากับพืชเยอะ ในระยะยาวอ่ะ เนาะ ให้ไปเนี่ยนะครับปุ๊บแล้วก็คนน้ำปุ๋ยไปก่อน <coughs> วิธีให้ปุ๋ยที่ดีนะครับ ผมจะให้ช่วงเย็น นะครับสำหรับตัวผมนะ เพราะว่าให้ช่วงเย็นมันจะยังไงอ่ะ คือเราต้องดูด้วยนะว่าสภาพภูมิอากาศบ้านเราบางทีในท่อเนี่ยนะครับในท่อมันร้อนอยู่นะครับยิ่งลักษณะ ท่อเมนไกลๆอ่ะ เราต้องดูว่าน้ำในท่อมันเยอะมันตากแดดอยู่อ่ะ นะเราต้องเปิดน้ำเดนน้ำทิ้งก่อนนะไม่ใช่ว่าเราจะไปเปิดน้ำเข้าระบบเลยนะครับต้นพืชอ่อนๆตายนะครับไม่เหลือนะครับ นะ เทคนิคมันไม่มีอะไรยากหรอกพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับถ้าเข้าใจนะครับ คือผมพยายามจะมาไลฟ์ให้ดูเลยไม่อยากจะไปอัดคลิปไว้นะครับ คือทุกอย่างต้องเอาความจริงมาคุยกันนะ คุยกันด้วยความเป็นจริงเลยเห็นกันอย่างเงี้ยอะไรประมาณเนี้ย เห็นไหม ไอ้ปั๊มตัวนี้ก็ไม่ได้เร่งเลยนะครับ 7.8 แรงเครื่องตัวนี้ที่ผมทำอ่ะไอ้เครื่องเบนซินขนาด2 นิ้วอ่ะ เนี่ย ดูดขึ้นมาจากคลองเนี่ยครับ เห็นไหมดูดขึ้นมาจากคลองเลยเนี่ยบ้านผมจะถึงเมษาแล้วเปล่าไม่รู้เนี่ยน้ำเนี่ย ดูดขึ้นมาจากคลองเนี่ยระยะก็ประมาณ20 เมตร นะครับเนี่ยดูดขึ้นมาน่ะสบายนะครับ เนี่ย เปิดให้เต็มระบบเลยนี่เปิดให้ปุ๋ยเข้าเต็มที่เลย นะครับ หมดไปแล้วนะครับ50 ลิตร เห็นไหม หมดไปแล้ว50 ลิตร ปุ๋ยหมดไปแล้ว50 ลิตรครับ คนต่อนะครับมันก็ยังมีตะกอนดินอยู่ นะครับ ใกล้หมดละ <coughs> พอเราให้ปุ๋ยแบบเนี้ยปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นนะครับในระยะยาวนะครับมันจะมีปัญหานะครับใบปั๊ม นะพี่ๆเพื่อนๆรู้ไหมว่าใบปั๊มถ้าเราไม่ได้ผ่านหัวน้ำของเวนจูรี่อ่ะ ใบปั๊มมันจะมีปัญหาตรงที่ว่า ปุ๋ยเนี่ยมันมีความเค็ม นะครับมีความเค็มมีเหมือนกรดเหมือนอะไรเงี้ย มันก็จะไปทำให้ใบปั๊มมีปัญหา นะครับแต่ถ้าเราทำ นะครับปั๊มสำหรับเบนซินน่ะที่ผมใช้อ่ะ ผมบอกเลยนะซื้อมาตัวเดียวคุ้มมากนะครับผมใช้อยู่4 ปีอ่ะ นะครับเติมมันอย่างเดียวนะครับไม่เคยเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับใช้ได้ทน นะครับอย่าให้มันตากฝนอย่างเดียวนะครับ ถูกแดดถูกอะไรบ้างไม่มีปัญหาใช้ได้ นะครับ แล้วจะบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับเตือนภัยด้วยนะครับเมื่อปีที่แล้วที่ผ่านมา มีน้องคนหนึ่งเสียชีวิตนะครับเรื่องทำไมผมถึงเลือกใช้ปั๊มที่ไม่ใช่เป็นปั๊มเกี่ยวกับเรื่องของไฟฟ้าเพราะมันมีปัญหานะครับในระยะหน้าฝนต่อไปเนี่ยไฟฟ้ามันลัดวงจรมันรั่วลงพื้นลงอะไรเนี่ย นะครับมันเกิดอันตรายนะครับ ทำเราก็ต้อง save ตัวเองกันด้วยนะครับเพราะว่าเราทำงานเกษตรตัวเราเปียกอยู่ตลอดเวลานะพี่ๆเพื่อนๆบางทีเนี่ยอย่างผมอยู่ไร่อย่างเงี้ย มือเปียกขาเปียกเท้าเปียกอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราก็ไม่ได้ ป้องกันน้องที่ on ไฟฟ้าไว้ครับ220ตายนะครับ แรงดันนะครับ220โวลต์ตายนะครับทำไปเล่นไปนะครับ ดูดแล้วออกไม่ได้นะครับ อ่ะ โอเคปุ๋ยก็เริ่มจะหมดแล้วแป๊บหนึ่ง เนี่ยมันกระโดดไปเรื่อยนะครับ ไอเศษขยะหรือเศษพวกเนี่ยใบไม้ตะกอนเล็กหนาเนี่ยมันพี่ไม่ต้องกลัวนะพี่มีกองตรงนี้อยู่เนี่ย พี่ไม่ต้องไปกลัว นะครับ เนี่ยกองตัวนี้มันแกะไส้ได้นะ ไม่ต้องไปกลัวนะครับ ไอ้ที่สำคัญต้องมีนะครับ ที่สำคัญเราต้องมี กองนะครับถ้าทำเกษตรไม่มีกองเราก็ไม่รู้ว่าต้นน้ำที่เราทำมาเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับมีปัญหาอะไรหรือเปล่า เนี่ยก็ให้มันดูดไปเนี่ยครับจะหมดแล้วครับจะหมด100 ลิตรแล้ว สบายนะครับให้ปุ๋ยแบบนี้นะครับข้อดีนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยคือเรามองเห็นทั่วถึงหมด ไม่ต้องไปกลัวว่าเอ้ยมันจะตันตรงไหนจะอะไรตรงไหนคือก่อนที่เราจะให้ปุ๋ยแล้วก็เดินเช็คก่อน นะ เดินเช็คนะครับเดินเช็คสักนิดนึงว่าน้ำเรามันออกเต็มไหมออกทั่วไหมนะครับตรงไหนที่มันได้น้ำไม่ได้น้ำนะครับต้องดูนะครับ เนาะง่ายๆนะครับสไตล์บ้านทุ่ง ไม่ต้องไป พิธีรีตองอะไรเยอะครับ <coughs> แค่มีสารให้ครบนะครับ เนี่ย นะครับแค่มีสารให้ครบเนี่ย ตัวโอเมล่าเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะบอกให้นะครับพอใช้เสร็จเนี่ย เหลือเนี่ยเราก็เก็บไว้เนี่ย ใช้ได้อีกนะครับ <coughs> ตัวมันใช้ได้ถึง400ลิตรนะครับ ผสมปุ๋ยได้50กิโลนะครับเนี่ย เห็นไหม หลายคนคงใช้แล้วคงรู้นะว่ามันเป็นไง ผมว่ามันก็โอเคนะ สำหรับยาที่ผมเซตไปให้ลูกค้าใช้นะ เนี่ยนะครับปุ๋ยใกล้หมดละ ใกล้แล้วเราก็ตะแคงนิดนึง นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตะกอนดินนะว่าหลังจากที่เราเอาโอเมร่าละลายน้ำไปแล้วปุ๋ยละลายน้ำไปแล้วว่าเม็ดปุ๋ยเนี่ยมันยังจะเหลืออยู่มากน้อยแค่ไหนนะครับ ให้ดูนะครับ เดี๋ยวให้ดูนี่ไอ้ขาวๆอย่างนี้คือตะกอนดินนะครับพี่ๆเพื่อนๆเกษตรกร เนี่ยมันคือตะกอนดินที่เขาเอามาปั้นปุ๋ย นะครับให้มันจับก้อนเป็นเม็ดนะครับเพื่อที่จะให้เราหว่านง่าย นะครับแต่จริงๆมันก็ผิดวิสัยทัศน์แหละ เพราะว่าการใช้ปุ๋ยเม็ดแบบนี้มันไม่ใช่ปุ๋ยน้ำที่มาเอามาละลายน้ำไง นะครับ โอเค ใกล้หมดแล้ว เนี่ยนะพอหมดปุ๊บ ปิดเลยครับ นี่เรียบร้อย นะครับนี่เกลี้ยง จบไปอีกหนึ่งวีคนะครับในการให้ปุ๋ย หลังจากเราให้ปุ๋ยเสร็จหมดถัง อย่าเพิ่งปิดน้ำ นะอย่าเพิ่งปิดน้ำนะครับอย่าเพิ่งปิดนะครับ เปิดไว้ก่อน นะครับ เปิดจนกว่าจะทำจนกว่าจะไงอ่ะ เปิดจนกว่าจะได้น้ำดีออกมานะครับที่ต้นสายเอ้ยที่ปลายไร่เลยท้ายสุดท้ายเลยครับมาเช็ค เปิดเนี่ย มันก็ทั่วถึงกันหมดเห็นไหมเห็นความชื้น เนี่ยความชื้นนะครับเนี่ยโอเคเลยเนี่ยอย่างเงี้ย <coughs> เนี่ย น้ำหยดนะครับดีมากนะครับเนี่ย เห็นไหม อย่างนี้คือ ความเสถียรของน้ำถือว่าปกติ อ่ะ ให้ปุ๋ยจะเหนื่อยหน่อยครับถ้ามีคนน้อยอ่ะ นี่แล้วก็มาเช็คเลย นี่ นะครับการเช็คน้ำผมไม่ยากนะครับ เช็คน้ำหยดของผมเนี่ย ดูง่ายๆนะครับเนี่ย เอามือลองน้ำดูเนี่ย อันนี้แสดงว่าปุ๋ยเริ่มจะหมดแล้ว นะครับอันนี้คือระยะต้นทาง นะครับนี่คือระยะต้นทางเนี่ย โอเคเส้นที่1 2 3 4โอเคเส้นที่4เคลียร์ไปแล้วอันนี้คือน้ำออกเสมอแล้ว นะครับน้ำออกเสมอ อันนี้คือน้ำไม่มีปุ๋ยแล้วเนี่ยเห็นไหม เห็นปะ ไม่มีปุ๋ยนะอันนี้คือเกร็ดความรู้นะครับ พอไม่มีปุ๋ยเสร็จปุ๊บ ก็มาเช็ค ใกล้เคียงแล้วตอนเนี้ย มาไล่ดูนะครับนี่ แถวสุดท้ายแล้วเนี่ย นี่ยังขุ่นอยู่ นี่ยังมีความขุ่นอยู่นะนี่ยังขุ่นอยู่ นี่ขุ่นอยู่เนี่ยขุ่นอยู่ยังมีปุ๋ยอยู่รออีกแป๊บ นะครับ เอาง่ายๆคือคิดง่ายๆถ้า ปั๊มแรงขนาดเนี้ยเปิดไว้อีกประมาณสัก10 นาทีนะครับ จบเลยถ้าอย่างนี้ หรือว่าจบวีค นะครับในการให้ปุ๋ย พริกนะครับผมจะให้ปุ๋ยนะครับทุกๆ10 วันพอเดือนหนึ่งผมใส่3 ครั้ง นะครับอายุตั้งแต่7 วัน 7 วันนะครับแล้วก็มา25 วันมา25 วันเสร็จก็ไล่ไล่ไล่ไปเรื่อยนะ ตามระบบนะครับ โอเคสำหรับ ตอนนี้เราให้ปุ๋ยเรียบร้อย โอเคครับผม เป็นไงพี่ๆเพื่อนๆ พอจะเข้าใจไหมครับในการเดินปุ๋ยนะครับ เนาะถ้าตรงไหนที่มันไม่เข้าใจจริงๆก็โทรหากันได้นะครับไม่มีปัญหานะครับสำหรับตัวผม นะครับหลายๆคนบางทีผมตอบช้าก็อย่าไปโกรธนะ เนาะ สำหรับวันนี้นะครับขอฝากเกี่ยวกับการเดินปุ๋ยในรูปแบบของสุภชาฟาร์มนะครับง่ายๆนะครับในการผสมโอเมร่าให้เราได้ใช้กันเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ